เคยได้ยินเรื่องโจโฉแพ้ทัพเรือที่ผาแดงไหมครับ ยับเยินชนิดที่เรียกว่าแทบจะสิ้นชื่อเลยนะ แต่รู้ไหมว่าอะไรทำให้โจโฉกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง ไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่โชคช่วย แต่เป็นใจครับ ผมเคยอ่านเจอคำพูดของโจโฉหลังพ่ายแพ้ครั้งนั้น เขาบอกกับลูกน้องว่า การแพ้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของสงคราม ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราก็ต้องลุกขึ้นสู้ใหม่ ฟังดูเหมือนคำพูดสวยหรูใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่โจโฉทำหลังจากนั้นต่างหากที่สำคัญ เขาไม่ได้จมอยู่กับความผิดหวัง แต่กลับไปวางแผน ปรับปรุงกองทัพ และหาพันธมิตรใหม่ คิดดูสิครับ ถ้าโจโฉยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนั้น จะมีวุยก๊กให้เราได้เรียนรู้กันไหม จะมีเรื่องราวของยอดคนอย่างสุมาอี้ให้เราได้ชื่นชมหรือเปล่า คำตอบคือไม่มี ฉะนั้นจำไว้เลยนะครับว่า ชีวิตก็เหมือนสามก๊ก มีแพ้ มีชนะ อย่าปล่อยให้ความพ่ายแพ้ครั้งเดียวมาตัดสินทุกอย่างของเรา ล้มได้แต่อย่าล้มเลิก เรียนรู้จากความผิดพลาด ลุกขึ้นสู้ใหม่ และสร้างตำนานของตัวเอง